สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกคือเก่าเนาะเกษตรก้าวหน้า5G ผ่านมาพ้อ ร้านกาแฟอยู่ข้างทางนะครับ น้องเพิ่นจัดไว้ได้อย่างสวยงามถนน เส้นปางกูศรีสะเกษนะครับ พิกัดอยู่ บ้านตะปางตำบลโคกเพชรนะครับ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเนาะ ชื่อร้านกาแฟว่าจันตรีนะครับ จันตรีคาเฟ่เพิ่นว่า เนาะ นี่เป็นอาชีพหนึ่งนะครับของ คนบ้านเฮาซุมื้อนะครับเขาว่าธุรกิจกาแฟ ซุมื้อนี้เนาะไปไสก็สิมีกาแฟนะครับบ่ว่าแต่ กลางทงกลางทาหรือว่าตามถนนหนทางนะครับ ไปไหนนี่บ่ง่วงแน่นอน มีร้านกาแฟมากมายร้านนี้เพิ่นมีพิเศษนะครับ เพิ่นขาย ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แล้วก็มีไม้ผลหลากหลายเนาะ บ่ว่าแต่ ไม้ประดับนี่ก็มีหลากหลายนะครับ ตามยุคตามสมัยตามเหตุการณ์โดยเฉพาะพวก ไม้ด่างต่างๆเนาะสอบถามเพิ่นได้ เดี๋ยวจักหน่อยจะขึ้นไปสัมภาษณ์เจ้าของเพิ่น นะ โดยเฉพาะไม้ผลก็มีนะครับไม้ผลผู้ใดต้องการเอาไปลงสวนโคกหนองนาหรือว่า เอาไปปลูกในเฮือนในซ่านใหม่มงคลก็มีนะครับ มากมายเนาะหลากหลายราคา ตัวนี้ก็มาสอบถามเบิ่งเอานะครับ ถือแพงแล้วแต่ ชนิดและขนาดนะแล้วแต่ใส่เลยพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นไปทั้งร้านกาแฟอันสวยงามเนาะ มื้อนี้มาสั่งกาแฟเพิ่น สงสัยสิได้กินฟรีเด้อกาแฟมื้อนี้ <laughs> โอ้ยังพิเศษอีกนะครับร้านข้างๆเพิ่นเป็นร้านอาหารตามสั่งของคุณแม่เพิ่นเด้อ อาหารตามสั่งเนี่ยผู้ใดต้องการกินข้าวเที่ยงข้าวบ่าย นะฝากท้องเพิ่นได้เพิ่นว่า อาหารป้าอุ้มบ่ ร้านอาหารนี่ก็สุดยอดแล้วนี่แหละครับเพิ่นว่า มีชื่อเสียงมาดนนะเนาะ ตัวนี้ก็สอบถามเพิ่นได้มาลองเบิ่ง ร้านเพิ่นกำลังจัดเลยพี่น้อง กาแฟสวยงาม <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับคนกินนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิบุกเข้ามาทางใน เพิ่นกำลังจัดอยู่ครับ เป็นมุมน้อยๆเนาะน่าฮักน่าฮัก นะ เดี๋ยวสิได้พ้อกับแม่ค้า แสนสวยตะเฮา อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แนะนำร้านแหน่พิกัดอยู่หม่องใด
อยู่บ้านตาปางทางไปปางกู่ค่ะ
อืม
ได้แล้วค่ะ
มีอีหยังแหน่มี
เมนูก็จะเป็นน้ำทั่วไปค่ะ เป็นกาแฟเน้นกาแฟค่ะ
บ่
แล้วก็มีพิซซ่าขายด้วยค่ะ
เน้นกาแฟ มีพิซซ่านำพี่น้องเบิ่งอาหาร พิซซ่าเนาะ
ค่ะ
เอาคันผู้ใดต้องการสั่งพิซซ่าล่วงหน้าอีหยัง มีเบอร์โทรติดต่อมีเพจมีไลน์มี
มีเบอร์ติดต่ออยู่ค่ะ พิซซ่าสั่งล่วงหน้าไว้ก็ดีค่ะ เพราะมันใช้เวลานานหน่อย
เบอร์โทร
085 ค่ะ 765 2097 ค่ะ
จังใดก็โทรติดต่อเบิ่งเนาะ
ค่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับผู้กินเด้ แม่ค้าแสนสวยตาเฮาเนี่ย นะ นี่เป็นอาชีพหนึ่งนะครับอยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่า ผู้ใดมีบ้านอยู่ติดถนนหนทางต้องการ เป็นทางเลือกสำหรับอาชีพเสริมนะ อาจสิเป็นอาชีพหลักในอนาคตก็บ่แน่นอนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งอีกร้านอาหารร้านหนึ่งเนาะ มื้อนี้เกษตรก้าวหน้า5G ก็ มาพ้อกับร้านกาแฟก็เลยถ่ายร้านกาแฟอีกกับพี่น้อง ฝากไว้นำแน่นะครับผู้ใดต้องการ ฝากท้องไว้กับแม่ค้าก็มาฝากได้เนาะอาหารตามสั่งข้างทาง ใต้ต้นจามจุรี <laughs> เพิ่นเฮ็ดมาดนนะครับมีชื่อเสียงมาดนเนาะโดยเฉพาะตอนเที่ยงๆนี่สิมี พวกข้าราชการหรือว่าแขกไปไทยมานะครับเพิ่นสิแวะมาฝากท้องไว้อยู่ร้านนี้ เพิ่นจัดไว้ มีที่นั่งสะดวกสบายนะครับอากาศ ปลอดโปร่งโล่งสบายเนาะ เนี่ย นี่ร้านอาหารเพิ่นนะครับอาหารตามสั่งบ่ว่าแต่ ประเภท ส้มตำก็มีเนาะเนี่ยเนาะ ส้มตำปูปลาร้าเพิ่นว่ายำรสเด็ดนั่นเลยเนาะ ก็ฝากไว้นำแน่เนาะคันไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงจังไดโทรถามเกษตรก้าวหน้า5G ได้นะครับ เดี๋ยวสิบอก ทางมาเนาะ 0973429763 เบิ่งรถมาจอดท่า ซื้อของนะครับอยู่หน้าร้านเนาะ ทางไปมาสะดวกสบายหม่องจอดรถก็ หลายนะครับสะดวกสบาย ก็ฝากไว้นำแน่ สำหรับ ช่อง เกษตรก้าวหน้า5G ถ้าเฮาช่องน้องใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ้อกันใหม่เนาะคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ